สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสู่กุสุคนพบพ่อกับฟอร่าลักกินีพี่น้อง กะสวยก็ยังคดสั่งกะลายพบพ่อยาม เช้าๆนางออกมาหล่อเบิ่งน้ำนาพี่น้องเบิ่งสวนแล้วก็มาเบิ่งน้ำนาว่านาเป็นจั่งใด น้ำนะมีสู่ไร่สู่คันพี่น้องเอ้ยข้าวนางก็กำลังงาม อันนี้คือข้าวนาหว่านที่นางหว่านไว้ น้องชายกับน้องสะใภ้มาหว่านไว้เพราะว่า นา จุดนี้มันเป็นนาดินแข็งนะพี่น้องมันเป็นดินทราย อันนี้คือข้าวนาหว่านโอ้ยบุญวาสนาดีบ่มีหญ้าจักต้นพี่น้อง ตาสิงามดอกหญ้าบ่มีจักต้น นี่คือข้าวนาหว่านที่นางหว่าน เพราะว่า นาสวนเนี่ยคือเป็นส่งนาของนางเลยนี่พี่น้องนี่ เห็นบ่ที่เขียวๆนั่นคือเป็นข้าวหมดเลยเพราะว่า มันเป็นนาดินทรายแหละมันดำยากพี่น้องดินทรายนี่ขาดแป๊บเดียวมันก็แข็งแล้วมันก็ดำยาก ก็เลยพากันหว่านเอาแต่ก็ข้าวก็งามแฮงพี่น้องนี่ พอดีงามจ้าหญ้าก็บ่มีจ้าพี่น้องหญ้าก็บ่มีมาเบิ่งนำกัน นี่จ้า นี่ก็บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเขาเจ้าก็เริ่มดำนากันแล้วนี่ ของเราน่ะมันบ่ได้ดำพี่น้องพู้น อันนั้นคือเถียงอยู่พุ่นเด้นานางนะ แล้วก็ส่งอยู่พี่พี่น้องสิพาพี่น้องเบิ่งส่งนา บรรยากาศ โอ้ยบรรยากาศอันบริสุทธิ์พี่น้องเอ้ยข้าวเขียวงามอุ่มทุ่มพี่น้อง นี่แหละจ้าบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนานางน่ะสิพาไปเบิ่ง พี่น้อง ฉันอยู่ต่อได้อีกนานคุณ ดีๆมันบ่มีหญ้าพี่น้องมันบ่มีหญ้าเราก็สบายใจไปเพราะว่า คันนาหว่านนี่คันหญ้าขึ้นก่อนข้าวนี่จบเลยเดะ อันนี้แต่ว่าหน้านางนี่ มัน บ่มีไอ้ หญ้าเลยพี่น้องนี่ ไร่ที่สอง อันนี้เป็นข้าวที่หว่านก่อนเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยเฮาน่าสิหว่านไว้จั่งซี้แหละนี่เป็นข้าวที่หว่านก่อนตอนที่ดินมันยังแห้งตอนที่นางท่าที่นางกินข้าวป่าตอนนั้นที่พี่น้องน่าสิจำได้ที่นางมาหว่านข้าวนาสองไร่นะนี่แหละจ้ะงามแฮงพอพี่น้อง พอเฮาหว่านก่อนหว่านตั้งแต่ดินมันแห้งพี่น้องเฮาหว่านปะไว้แล้วก็พอฝนตกห่ำมันก็สิขึ้น มันก็สิเป็นกอใหญ่แล้วเขียวงามแล้วจ้ะพี่น้อง นี่คือไร่ที่สองบ่อนใดที่มันบานเฮาก็สิได้มาสาบ นานี่มันเป็นนาดินทรายพี่น้องมันดำลำบากก็เลยพากันหว่านเอา หว่านก็หว่านบ่หลายดอกหว่านทั้งเบิดสี่ไร่ สี่ห้าไร่ใหญ่พี่น้อง อันนี้ก็คือส่งนานางจ้า นามีน้ำสู่ไร่สู่คันพี่น้องเอ้ยหากบ่ฮู้ว่าเฮาสิออกมาดำทันบ่เพราะว่า ย้านฝนมันถิ่มช่วงก่อน กล้าเฮาก็บ่ทันได้ยาว หลายปานใดพี่น้องยังอ่อนอยู่ บรรยากาศอันเขียวงามส่งนาของนางจ้ะพี่น้อง น้ำล้นไร่ล้นคันสอนฮวกสิมีบ่น้อ พาพี่น้องชมวิวธรรมชาติทรงไฮ่ทงนาพี่น้องบ่มีหยังหลายมื้อนี้โอ้แต่ได้ก็ลงมาส่งนานางสิไปเลาะเบิ่งเห็ดกันเนาะพี่น้องเพื่อเห็ดเอเห็ดเผิ่งตับเต่าออกนางสิไปเลาะเบิ่งก่อนเผื่อได้พี่น้องแม่นอนาคตนางดีบ่นางสิรวยเป็นหน้าบ่พี่น้องเอ้ยเฮ็ดหยังก็คือว่างามไปเบิดนี่ว่านข้าวเด้นี่ว่านข้าวหญ้าต้นเดียวก็บ่มีพี่น้องนางคือดวงดีเด้นี่บ่ได้มีหญ้าจักดีซ้ำข้าวสิงามนาผู้อื่นยังมีเด้อนานางบ่ได้มีหญ้าเด้อนี่เป็นเอิดเติดจ้ะพี่น้องคือบ่ดีแท้เหรอว่านข้าวก็บ่มีหญ้ามีแต่ข้าวนี่ทักพี่ดอกเขียวอมทุ่มงามแล้วพี่น้องอืมข้าวนางคืองามแท้ข้าวหน้าว่านนี่หญ้าบ่มีเลยจ้าเขียวงามอมทุ่มอยู่จ้าพี่น้องนี่ล่ะคือส่งหน้านางนางสิไปเลาะเบิ่งเห็ดก่อนจะว่ามีเห็ดบ่จักเห็ดเผิ่งตับเต่านะว่าเขาเจ้านี่เขาเจ้ายากเวียกยากงานยากไร่ยากนาเขาเจ้าก็สิบ่ได้แบบว่าสิบ่ค่อยได้สนใจหาเห็ดปานใดว่าคนกำลังเริ่มลงนาแล้วก็เริ่มไปดำนารับจ้างไปดำนารับจ้างก็หลายพวกที่บ่ทันได้ดำช่วงยามเวียกยากงานเพิ่นก็สิบ่ได้ค่อยหาอยู่หากินก็คือเฮาแหละเฮาก็บ่ได้ค่อยออกไปหาเฮาก็ยากเวียกยากงานใส่ปุ๋ยมันคือกันพี่น้องธรรมศาสตร์พี่น้องบรรยากาศพี่น้องเบิ่งไหมอันนี้คือส่งนาของนางนะจ๊ะพี่น้องบรรยากาศเขียวงามทุ่มพี่น้องนี่นางก็สิมาเลาะเบิ่งเห็ดตับเต่านี่เห็ดตับเต่ามันออกบอนเดียวแล้วออกแต่ส่งนานางเนี่ยออกบอนอื่นก็บ่มีบ่มีคนมาหาจักว่าออกหลายจักพี่น้องนี่เด้ออันนี้คือส่งนานายบ่แน่ไปก็เซ็นไห้นาเขียวสิมีเครือเดดอนเห็ดตับเต่าอุ้ยพี่น้องพ้อเห็ดแล้วพ้อเห็ดแล้วป๊าพี่น้องเห็นดอกเห็ดบ่ป๊านางก็มาหมานแท้บัดนี้เฮ้อลงมาเลาะไร่เลาะนาซื่อๆเพราะว่าได้เห็ดตับเต่าป๊าพี่น้องดอกบักใหญ่สะอ่อนเด้ป๊าเขี่ยตีนมันออกก่อนพี่น้องว่าให้ตัดตีนมันออกจะได้มีเสื้อแต่มันก็มีเสื้อคือเก่าแหละพี่น้องเห็ดนะเสื้อดินมันแบบว่าดินมันมีเสื้ออยู่แล้วพี่น้องมันบ่ได้เอามีดมานะดินมีเสื้ออยู่แล้วแต่ไหนมันก็มีเห็ดนะป๊าโอ้โทว่าเห็ดดอกใหญ่นางสิเลาะเบิ่งอีกก็ได้พี่น้องพ้ออีกแล้วพี่น้องพ้ออีกแล้วจ้าพ้ออีกแล้วพี่น้องเห็ดโอ้ยคือมาหมาที่มันสิได้กินแกงเห็ดดอกมันสีดำๆนะพี่น้องสำนึงสิแน่มาเห็ดสิออกแถวๆนี่แหละพี่น้องเอ้ยเห็ดหยังคือมากระดอกกระเดียแท้ เด็บตีนมันไว้ พี่น้องบอกว่าให้เด็บตีนมันไว้พี่น้อง ย่านปีนอ่านบ่ออก โอ้ย สองดอกนี่ดอกนี่ ย่านปีนอ่านสิบ่ออกเขาต้องเด็บตีนไว้พี่น้อง กระตาก็บ่มีใส่ยังบ่มีใส่นะว่าเขาว่าเวลาไอ้เก็บเห็ดนะบ่ให้วางไว้ บ่ให้วางไว้ สะอ่อนเห็ดเด้พี่น้องเอ้ย พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งเห็ด ป่าเห็ดตับเต่า จะว่าสิได้พอแกงบ่จักพี่น้อง คนไทยรักชาติและศาสนา น้อง สิออกแถวนี้แหละ แถวดิน แต่ทำหนึ่งบ่ได้เห็นหน้าได้นางดอกสีดำๆพี่น้อง เลาะหาเบิ่งเห็ดกันเด้อพี่น้องเด้อ เลาะเบิ่งเห็ดนำกัน แบตโทรศัพท์ก็จะหมดจ้า แสงตะวันแสงจันทร์แสงดาว พรังพราว เป็นประกายยุงก็หลายหลาย ส่วนตัวฉันเป็นเหมือนแสงไฟ ใกล้ลิบหลีในแสงเทียน เจ็บปวดทั้งกายและใจ ใบไม้มันก็เริ่มเบิดแต่บ่ได้หกคือแต่ก่อนนะแต่ก่อนเขาเจ้าเขี่ย เป็นพระชายคนนั้น ทิ้งความเศร้าไว้ให้กับฉัน ดังใจฉันเคยโอ้เห็ดอิหยัง เห็ดผีเบื่อ พร้อมกับแสงเทียน อยากให้เขารู้ว่ามันเจ็บ น้อง ดอนเห็ด เลาะหาเห็ดจะไปเห็ดปวกออกจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็ยังยากเวียกก็ก็บ่ยากเวียกคือส่วนนางแตงไปหาเห็ดแต่ว่าเห็ดไข่ก็ออกหลาย โอ้ย พ่อเห็ดแล้วพี่น้อง มันอยู่บังอย่างนี้นี่เอง ดอกเบลอเทอเลยพี่น้อง เห็นเอื้อยเพิ่นถ่ายเห็ดเอเพิ่งเยอรมันเลยเห็ดเพิ่งยังมาให้เบิ่งเลยเป็นตะกี้เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บพี่น้องนี่ ดอกจะเทินอยู่ ดอกใหญ่ เอาตีนมันออกไปหลาย พี่น้องสิว่า <laughs> ตีนออก ไว้มีตีน จะดอกเบิ่งความว่าดอกใหญ่ เห็ดอะไรดอกใหญ่เหลือเกินพี่น้อง โพดโพว่าเห็ด สะอ่อนเด้อเนาะ พอแก่แล้วจ้าสามดอกก็พอแก่จะได้จะไปหาเขี่ยบางดอกหน่อยมัน ให้เขารู้ ว่ามันเจ็บ ให้เขา รู้ ว่ามันเจ็บ เจ็บเพียงไหน หาเขี่ยหาเห็ดพี่น้องเอ้ย ตรอบ ฉันได้ไหม ว่าฉันผิด ผิดอย่างไร สิ่งที่ฉัน เป็นสิ่งปลอมโอ้ย เดียว โอ้ น้องพ่อแล้ว เขี่ยจนว่าหัก เขี่ยจนตีนมันหักโอ้ย เขี่ยจนแตก <laughs> พี่น้อง เขี่ยโดนจนแตกเห็ดก็ได้ เดี๋ยว เห็ด ออกมาเห็ดผู้เดียวจับมานี่เอาดอกเอาตีนมันลงคืนก็ได้ ตีน แต่ตีนบ่หลายดอกเห็ดไอเนี่ยตีนมันนิดเดียวมันเกิดมาจากดินจะเกิดได้จังไดตีนแบบว่า มีหากกับดอกปักไงแต่ตีนน่ะน้อยเดียวเลยพี่น้อง เด็ดตีนทิ้งครับจ้า บรรยากาศอยู่ให้อยู่สวนพี่น้องอยู่ป่า เลาะหาเห็ด โอ้ยมาเลาะทงนาก็ได้เห็ดกินพี่น้องโอ้ยเมื่อยเด้ ตอนเช้าเนี่ยพยายามล้อมก็บ่ได้หยัง ได้ปลาน้อยสองตัว ปรุยจ้าน้อง มาเลาะนาก็ได้เห็ดบ่มีแนวใส่ก็ใส่หมวกนี่ละจ้า มาเลาะนาก็ได้เห็ดพี่น้องเอ้ย หาเลาะทั่วหมดแล้วล่ะ พอแกงแล้วพี่น้องดวงดีมันนี่มาออกหน้าก็ได้เห็ด นางบริกิตแกงเห็ดดนและนางอยากนางสับปีแกงพี่น้องเอ้ย สิ่งที่ฉัน มันเป็นสิ่งปลอมใครแบตกระสิเบิดใครจะยอมปลอมใจ ชีวิตฉัน ก็จะให้ สิ่งสุดท้ายที่เหลือไว้ เหลือไว้ เหลือไว้ทำไมต้องมาออกเที่ยวนี้เลยเฮ็ดนะ แบตนะก็สิเบิดแล้วโอ้ยแบตก็เหลือ สองเปอร์เซ็นต์ พี่น้องเอ้ย ไปหลายถ่ายหลายบอดมงเศร้าเนี่ยก็ไป อันยามล้อมก็ถ่ายแต่บ่ได้ลงเพราะบ่ได้ปลาได้ปลาแค่สองตัวหนึ่งลงไปกับ ญาติบ่มีคนเบิ่งญาติคนเบื่อนะพี่น้องเบิ่งลงแต่คลิปอันเก่าสองมือสามมือติดละพี่น้อง ก็เลยออกมาหน้าออกมาเบิ่งหัวเบิ่งสวนนะก็เลยลงมาเบิ่งน้ำนาน้ำนานานะมีสุไห่สุคัน พร้อมดำแต่ว่ากล้าบ่ทันได้ยาวพี่น้องเอ้ยเลาะหาเห็ดเมื่อ บ่ทันได้ยาวแต่ว่าข้าวหน้านางามแล้วพี่น้อง ข้าวสวยแล้วจ้า สิแหละเนาะเป็นสาวไร่สาวนาก็สิห่วงแต่สวนห่วงสวนห่วงไร่ห่วงนาย่านน้ำคันนาขาดย่านงัวเข้าสวนย่านต้นไม้หักย่านสวนล้มแต่ฝนก็ตกดีๆเมื่อคืนก็ตกเบิดคืนจักว่ามันนางน่ะสิล่มบ่ล่ะพี่น้อง เพราะเมื่อคืนน่ะมันตกบ่ได้ตกอย่างเดียวมันลมพร้อม ปกติตกแต่ละมื้อน่ะบ่ได้มีลมได้ เมื่อคืนนี่ล่ะมีลมพี่น้อง พี่น้องหาเลาะเบิ่งเห็ด เห็ดจ้ะ เห็ดปวกไก่ดอยบ่ อ๋อเห็ดปวกคือบ่ออกนะพี่น้องคือว่าฝนดีๆปีนี้นะ ส่งหน้าหน้าในกระป่าเห็ดปวกเลยเด็กก็ต้นข้อ ข้อหวานกับบ่เป็นปีนี้พี่น้องเอ้ย พาพี่น้องส้มบ่สดๆคือเห็นมาข้อหล่น เป็นบ่ดกบ่ข้อ หาเลาะเบิ่งเห็ดพี่น้องตามคันเทนานาง อันนี้ก็คือคันนานาง กบเขียดกำลังแล่นแซวๆอยู่ ว่าสิพากันออกมาสอนฮวกก็บ่ได้ออกจักเทื่อพี่น้องเอ้ย จ้ะ อันนี้คือส่งนานางพี่น้องบรรยากาศ อากาศสวยงามพี่น้องเอ้ยอันนี้คือทางน้ำไหลพี่น้องทางน้ำไหลลงส่งมีหมักหอยนาโอ้ย นี่ หอยนาจักว่าหอยนาหลายบ่จักเดี๋ยวออกมานาก่อนสิพาเด็กน้อยมาเก็บหอยนาพี่น้อง หน่วยกำลังเป็นตะงา ตะอ่อม พี่น้องหอยนา เออมีหอยดีวะ
น้องคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะจ้าพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ขอบคุณที่กดติดตามขอบคุณที่
เป็นกำลังใจให้พอล
ล่าเด้อจ้าเดี๋ยวนากาได้หมวกเห็ดเมื่อบ้าน นากาสิได้กินแกงเห็ดตอนเที่ยงมากินนำกันเด้อพี่น้อง ปกตินางบ่เคยถ่ายคลิป นางบ่ค่อยได้ถ่ายคลิปแบบว่า ตอนเห็ดให้เห็นปานใดเนาะ เอฟ ซี กับ บอกว่าโอ๊ยถ่ายตอนเห็ดตอนกินให้เบิ่งแหน่ว่าเห็ดจั่งใดมื้อนี้นางก็สิถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ โอ๊ย
เมื่อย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 พี่น้อง
คลิปนี้ก็จบเพียงนี้ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ขอบคุณที่คอมเมนต์นะพี่น้องผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้า ผิดพลาดประการใดก็โทษไทย อภัยเด้อพี่น้อง คนเฮามันก็ต้องมีผิดพลาดมีผิดมีพลั้งมีหยังบ้างแหละเนาะพี่น้องเนาะว่าสิผิดทั้งพลาดทั้งคำเว้าหรือผิดพลาดทั้งการถ่ายคลิป หรือหยังก็ตามนางก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้ออย่าพาเบื่อนางเด้อจ้า ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณผู้สนับสนุนทั้งหลายนะจ้าพี่น้องอีกปกี่มื้อนะก็สิได้ดำหน้าแล้วจ้าสบายดีพี่น้องรักษาสุขภาพเด้อออกจากบ้านก็อย่าลืมใส่แมสป้องกันนะเนาะป้องกันน้ำกันนะพี่น้องโควิดเนาะเซฟเจ้าของดีที่สุดป้องกันโรคโควิด สิบเก้า พี่น้องขอลาก่อนเด้อพี่น้องเดี๋ยวดิใส่เบิ่งบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาบรรยากาศลูกโอ้ยพี่น้องเย็นดีขนาดเย็นแบบบริสุทธิ์ขนาดพี่น้องนี่จ้าสบายดีจ้า